เหมือนเข้าแถวเคารพธงชาติปะ ตามลำดับไหล
ถึงเวลา
อันนี้เล็กสุด อันนี้กลาง อันนี้สูงกว่าเพื่อน <laughs> เสมือนเทพสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ล่าสุดไปโชว์ฟอร์มดีมานะที่ใต้
ใช่ค่ะที่ใต้ที่สงขลาค่ะกับเคลี้ยวพลันชัย
เออ วันนั้นก็กินกันไม่ลง แล้วก็กลืนกันไม่ลง
ใช่ใช่ค่ะใช่
เสมอกันไป
ใช่ค่ะใช่
เรามองว่าเราดูดีไหม
เราดูดีค่ะเราถือว่าทำเกม
เออ
ในระดับน้องนะคะถือว่าเราปีนขึ้นลิฟต์ไประดับหนึ่งเหมือนกันถึงจะไม่ชนะได้เสมอแต่ถือว่าเราขึ้นลิฟต์ไปสักชั้นสองชั้นอยู่พอสมควรนะคะ
เออ เขี้ยวพลันชัยนี่คือนักมวยที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้ว เอารุ่นพี่เลย
ก็ ดีครับก็
ขึ้นชั้นเนาะอย่างที่คุณเปรมบอก วันนั้นพอใจผลงานตัวเองไหมแม้ว่าจะออกมาเสมอก็ตาม ดูว่าตัวเองสอบผ่านไหมกับการเจอมวยรุ่นพี่
ก็ ก็ถือว่า เกินความคาดหมายก็ได้
จริงเหรอ ชกดีอยู่น่าตกใจ
ครับ
ยังมานั่งคุยกับตัวเองอยู่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ใช่กูหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> แซวเล่นแซวเล่น อย่าเชือนใส่พี่ดิ พี่ก็เชือนอยู่แล้วนะ แต่ว่าการบ้านจากไฟท์ที่เจอกับเขี้ยวแน่นอนว่าเราไม่ได้มานั่งประทับใจน้องว่าสอบผ่านไม่ผ่าน ยังมีหลายจุดต้องแก้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรบ้างครับที่แก้แล้วก็ได้คุยกับพี่หนุ่มน้อย
ค่ะตอนนี้ก็คือแก้การยืนของเสมือนเทพค่ะก็คือเหมือนเราดูเกมเนาะเราจะเห็นว่าด้วยความที่เสมือนเทพหรือปานเทพเนี่ยเขาเป็นคนตัวสูงเป็นมวยที่จะต้องต้องโดนเตะขาแน่นอนแล้วเพราะเราเป็นมวยสูงก็คือเหมือนเขาโดนเตะขาแล้วเขาคือเหมือนไม่ยอมบัง
ครับ อือหือ อืม อืม
เหมือนถ้ายืนเขามาเตะปุ๊บขามันสะบัดเราก็คือต้องมายืน แก้การยืนของน้องค่ะว่าต้องยืนยังไงแล้วก็ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ต่อยให้ยาวขึ้นกว้างขึ้น แต่ว่าไฟท์กับเคี่ยวเนี่ยเราแก้เรื่องหมัดไปแล้ว
อืม
คือว่าแทนคือต่อยได้ระยะกว้ายาวมากคือตามส่วนส่วนสูงเขาเลย
เมื่อก่อนเป็นยังไง
แทนเป็นนิสัย นิสัยชอบไปไปชิดค่ะเข้าไปเข้าไปใกล้จนเสีย
เกินระยะ
ใช่ค่ะจนเสียความสามารถของตัวเองคือการต่อยสั้นลงพอแก้นั้นปุ๊บเขี้ยวเขาก็เหนื่อยนะคะเขาก็ออกมาคุยกันข้างนอกเพราะว่าน้องอ่ะแทน
ต่อยได้ยาวขึ้น
ใช่ค่ะต่อยได้ยาวขึ้นพอเราได้เปรียบรูปร่างระยะด้วย
อือหือ
คู่ต่อสู้เขาก็ต้องเดินมาเข้าพอเดินเข้ามาเขี้ยวมาเราก็กระแทกเขาเขี้ยวตลอดเวลาเลย
อืม
ใช่ก็เห็นได้ผลได้ชัดเจน
แล้ว แล้วแล้วการยืนที่ต้องแก้เนี่ยเมื่อกี้เห็นตีขากันด้วยคือยืนยังไงอยู่ยังเก้งก้างหรือยังกว้างหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะคือเหมือนแทนเขาจะเสียนิสัยเวลาเหมือนยืนปุ๊บเขาชอบบิดข้อเท้าหน้าเข้ามา ทำให้เวลาบิด
บิดเข้ามาอย่างนี้
ใช่ใช่พอโดนเตะปุ๊บมันก็จะบิดใช่ค่ะมันจะบิดมันจะเสียอาการใช่
เสียอาการ อืม
แล้วก็แก้ให้ปลายเท้าเขาหันไปข้างหน้าตรง
แล้วก็ถ้าเตะมาก็พี่เล็กก็บอกว่าให้ยกบัง
หรือ ยกใช่ค่ะมันยกมันยกได้เร็วขึ้น
อืม
ใช่ค่ะหรือเตะขึ้นมันก็คือจะไม่แบบว่าไม่บิด แต่ถ้าเขายืนแบบปลายเท้าบิดปุ๊บเวลาเตะมันก็จะพับใช่ค่ะคือแก้ลูกนี้ของเขา
แล้วมีลูกไหนอีกไหมครับ
ก็เสริมค่ะยังต้องติวเรื่อง ต่อย
อืม
ระยะแล้วก็ความแรงค่ะใช้กดหัวไหล่ก็ยังต้องต้องสอนอยู่ค่ะเรื่องนี้
หลังโควิดชกไว้กี่ไฟต์แล้ว
สามครับ
ไฟต์แรก
ไปเป็นอนุวัฒน์ครับ
แพ้เพชรอนุวัฒน์ ไฟต์ที่สอง
ชนะน็อกโมฮอค
ที่ราชดำเนิน
ครับ
แล้วไฟต์ที่สามก็ไปเสมอกับ
เสมอพี่เขียว
พี่เขี้ยวเออ อ่ะถือว่าปลายปีหกสามก็
ทำได้ดีค่ะได้ดีทำได้ดีค่ะทำได้ดี
ทำได้ดีเนาะ ปีหกสี่วางเป้าหมายตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ ต้องดีกว่าเดิมครับก็
เออ
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
เออ เป็นแชมป์อะไรอยู่บ้างไหม
เป็นแชมป์ร้อยห้ากับสิบสองแต่ว่าสิบสองตอนนี้คือก็มีคนไปชิงมาแล้ว
อดีต
ครับ
ก็ไปชิงไปแล้วไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ใคร
อือฮะ
แต่ว่าตอนนี้
ร้อยห้าของ
ร้อยห้าของลุมพินี
ลุมพินีครับ
ลุมพินี
ค่ะสิบสองก็ของลุมพินีค่ะ
เออ ปีหกสี่ก็ ต้อง
อยากได้สิบแปดค่ะอยากได้สิบแปด
ร้อยสิบแปด
สิบแปดของ
ของลุมพินีก็ได้ค่ะ
เออ
ครับ
ให้เพชรไพลินไปช่องเจ็ดแล้วเราไปลุมพินีก็ได้ค่ะ
เออแต่ลุมพินีตอนนี้ก็ โควิดยังปิดอยู่
ครับ
ใช่ค่ะกลับมาปิดอีกรอบแล้ว
อืม ก็เล็งไว้ร้อยสิบแปดเนาะ
ครับ
เอ่อลุมพินีปีหกสี่ กับเขี้ยวพรัญชัยอีกสักไฟท์ไหม
ใช่ค่ะ
ที่กรุงเทพ
ก็ ได้ครับ
เออ ก็อยากจะผ่านชั้นให้ได้สักทีเนาะ
และ แล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วโมเตอร์ค่ะ
เออ เป็นไงมาไงถึงมาอยู่กับพี่หนุ่มอย่างนี้
ไม่ค่ะคือเหมือนกับว่า แทนเนี่ยปกติคือถ้าขึ้นมากรุงเทพ
เออ
พ่อก็จะสนับสนุนเขาตลอด
เมื่อก่อนซ้อมอยู่
อยู่ที่กระบี่ค่ะอยู่กระบี่อยู่ค่ายปอเพชรศิริค่ะ
ค่าย อือฮะ
ใช่เขา
ตอนนั้นเป็นปานเทพ
ใช่เป็นเสมือนเทพปอเพชรศิริ
อือฮะ
ใช่ค่ะพอย้ายค่ายปุ๊บก็ใช้ชื่อจริงของน้องเลยเป็นปานเทพวีเคเขาใหญ่
อืม
ใส่สีสปอนเซอร์ไปใช่ค่ะ
แล้วมาอยู่นี่ได้นานไหม
นานแล้วค่ะก็สองสามปีได้แล้วค่ะก็คือตั้งแต่เขาขึ้นมาจากกรุงเทพก็พ่อดูแลตลอดใช่ค่ะพี่หนุ่มดูแลตลอดเลย
อืม อ่ะดูจากไฟล์ล่าสุดที่เสมอกับเขี้ยวดูจากทิศทางตอนที่แก้ปีหน้าวางไว้ไงบ้างกับน้องความฝัน
ก็คือเป็นคิดว่าแทนอะเสมือนเทพนะคะเป็นคนที่ขยันตั้งใจอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วเหมือนพูดอะไรกับเขาเขาก็คือแบบโอเคจะทำให้ดีขึ้นพอเหมือนมาแก้ลูกหมัดลูกขาเนี่ยเขาก็พยายามนะคะด้วยความที่เหมือนกับเขาชินเนาะการยืนแบบเนี้ยมันชินมาตั้งแต่เริ่มต่อยมวยแล้ว
อือฮึ
เขาก็ต้องแบบพยายามฝืนร่างกายตัวเองในช่วงแรกค่ะแต่ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่
มันเป็นการทำงานเป็นทีมเนาะ พอเราพอเราใส่แล้วน้องก็ไปกับเราด้วย
ใช่อะมันก็เลยไปทิศทางเดียวกัน แล้วก็เหมือนผลประกอบการมันดี เพราะเราก็ตั้งใจน้องก็ตั้งใจ พอต่อยแล้วเหมือนกับเขี้ยวก็คือแบบเออต่อยดีมากก็คือ
เห็นพัฒนาการ
จากที่ ใช่ค่ะเห็นชัดเจน แล้วก็ปีหน้าก็วางแผนว่าอยากให้เขาชิงแชมป์อะไรก็ได้สักเส้นหนึ่ง แล้วก็เขาอยากต่อยช่องเจ็ดด้วย
อือฮึ
เพชรเพชร ปานเทพหรือเสมือนเทพแบบไม่เคยต่อยช่องเจ็ดเลย
อ๋อเพราะว่าอยู่คนละสายหรือว่า
ไม่ค่ะอยู่อยู่สายเดียวกันค่ะแต่ว่าเหมือนเขา
เป็นสเปคของลุมพินีมากกว่าต่อยให้ต่อยลุมพินีอย่างนี้เหรอ
เหมือนเขายังไม่มีโอกาสค่ะยังไม่มีโอกาสมั้งคิดว่ายังไม่มีโอกาสเพราะว่าแล้วก็เหมือนเสมือนเทพปกติยังไม่ได้อยู่กรุงเทพตลอดเวลาค่ะอยู่กระบี่
อืม อือฮึ
ก็คือขึ้นมาแค่เวลาต่อยลุมพินีปุ๊บก็คือกลับเลยไปเรียนค่ะตอนนี้
เมื่อก่อนอยู่สายไหน
อยู่สายเกียรติเพชรอยู่แล้วค่ะใช่ใช่ค่ะไม่ไม่ได้ย้ายสายเลยอยู่สายนี้ค่ะ
เกียรติเพชรก็อยู่ เออ อ้าวเราปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็สิบเก้า
สิบเก้าปีจะสูงอีกไหม ต้องสูงอีกไหม
อีกสักนิดค่ะได้อีกสักอีกสักหน่อย
สิบเก้า อีกนิดใช่ไหม ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
คน
กระบี่
กระบี่ตอนกลางคืนชกต่ำสุดได้พิกัดเท่าไหร่ตอนนี้
อ๋อสิบเจ็ดทำได้สิบเจ็ด
ถ้ากลางวันก็สิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดก็ยังได้ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดได้
ก็ปีหน้าวางไว้ก็ขอสักเส้นหนึ่งร้อยสิบแปด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็อยากชกช่องเจ็ดสีไหม
อ๋อถ้ามีโอกาสก็อยากโชว์
อืมถ้าบอกพี่พี่ไม่ได้ยินเนาะพี่ทำให้ไม่ได้บอกป่าชุน
ครับ
อ้อนป่าชุน
บอกไปเลย
บอกเลย
ครับก็ ขอโอกาส ออกช่องเจ็ดหน่อยครับ
ทำไมโอกาสเบาจังเลย โอกาสต้องดังๆกว่านี้
ครับผมขอโอกาสออกช่องเจ็ดหน่อยครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ร้อยห้าได้แล้วร้อยสิบสองได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ปีหน้าเสมือนเทพหรือปานเทพเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขอร้อยสิบแปดนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
วินบอลไปถึงป่าชุนด้วย
ใช่ค่ะขอจัดช่องเจ็ดสักครั้งหนึ่ง
อ้อนเลย อยากต่อยช่องเจ็ดสีสักครั้งเลยครับ
เหมือนกันว่าเราต้องการจากที่จะล็อกเราต้องไปเกาะก่อน ใช่ต้องไม่ให้เขาป้ายหน้าเราได้ ป้ายหน้า
เออ เออแทงไป ออกข้างเลยออกข้างเลย เออแย่แย่เลย สายแย่แย่แย่สูงแย่หน้าเขาเออแย่ใช่ ใช่ เออ แย่แย่แย่เลย ดีมากดีมาก แย่ซ้าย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 แย่เออซ้ายแย่ภาพเออซ้ายแย่ เออ เออ แย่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 วัดอะ วัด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 ดีมาก อย่าแทงดีมาก แย่ภาพแย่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 แทงเลยแย่แย่แทงเออ แย่แย่เออ